ไปตามด้วย ไปตามด้วยดร.มัลลิกาหนึ่งตามด้วยมึงตามด้วยกดไลค์กดตามกดแชร์กดแชร์กดแชร์ช่องนี้อยู่ได้อีกนานจัดไป กดไลค์กดตามกดแชร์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 ไปด้วยนะคุณบอกเพื่อนๆว่าอยู่ดร.มัลลิกาหนึ่งดร.มัลลิกาหนึ่งดร.มัลลิกาหนึ่งด็อกหนึ่งด็อกหนึ่งด็อกหนึ่งไปที่ด็อกหนึ่งค่ะ ปวดหัวมาก หวั่นไหวหวั่นไหวตลอด TikTok หวั่นไหวตลอด ตูบนี่ไม่เป็นอะไรเลยโอ้ย TikTok นี่หวั่นไหวตลอดวิทย์หวั่นไหวตลอดปอบบางหวั่นไหว พรหมจารีนี่หูยแซะเข้าไปไม่ได้เลย บริสุทธิ์ผุดพองแม้แทอีพวกแทอีนางงามอ่ะนางงามใส่ไอ้กางเกงอ่ะนางงามใส่กางเกงจีสติงอ่ะแขวนหน้าแขวนหลังอ่ะขึงตึงยิ่งกว่าสะพานแขวนแม่งมันให้โชว์โชว์โชว์ไม่บล็อกมันเลยนางงามขายน้ำปลาร้าของอีพวกนั้นไอเวทีขายน้ำปลาร้าโอ้ยอี TikTok ไม่บล็อกเลยค่ะนางงามเนี่ยแม้โชว์โชว์หน้าโชว์หลังโชว์ตะปิ้งจีสติงนี่ขอโทษนะจีสติงปกติจีสติงมันจะเป็นเส้นเดียวใช่ไหม จีสติงมันจะเป็นเส้นเดียวมึงเส้นเดียวเส้นเดียวข้างหน้าเนี่ยมันต้องเป็นตะปิ้งใช่ไหมแล้วข้างหลังมันต้องเป็นเส้นเดียวใช่ไหมจีสติงมันจะเป็นแบบนี้เนี่ย จีสติงแม่งอีนางงามเวทีนั้นนะกูจำได้นางงามภูเก็ตหรืออะไรจำไม่ได้ละปรากฏว่าข้างหน้าก็แบบนี้ข้างหลังก็อย่างนี้แม่งดึงขึงอ่ะขึงแม่งออกมาเป็นสามกีบเลยอ่ะ คือตึงข้างหน้าตึงข้างหลังแม่งออกไปออกเฉยเลย TikTok ออกเต็ม feed ไปหมดเลยอีนางงามนั่นแม่งงามออกมาเป็นสามกีบเลยโอ้ปกติเห็นสองกีบใช่ไหมแม่งอีนี่ ขึงแม่งจีขึงไปออกมาเป็นสามกีบเลยตามนั่นแหละ ไปที่ TikTok ด็อกเตอร์มัลลิกาหนึ่ง อ่ะใครนั่งอยู่ในตูบนะใครนั่งอยู่ในตูบนะคุณเซนคอมเมนต์มาด้วยดีกูจะรู้ไหมพวกมึงนั่งกูอยู่หรือเปล่า คอมเมนต์มาด้วยเจ๊มึงอย่ามานั่งฟังเนี่ยน้ำหมากกระจายเฉยๆคอมเมนต์มาด้วยให้มันรู้ว่า active มนุษย์ AI อะ active ถ้าไม่รู้จะพิมพ์อะไรมึงก็เอามือจิ้มเหรอถ้ามุดหลับแล้วก็ไม่รู้จะพิมพ์อะไรมึงก็เอามือจิ้มอย่างเงี้ยจิ้มแล้วก็จิ้มที่เลขหนึ่งหรือเลขห้าเลขอะไรก็ได้จิ้มเลขอะไรไปก็แล้วก็กด1 1 1 5 5 5 5 5 5มึงกดเลขห้ามาก็ได้ถ้าไม่รู้จะเขียนอะไรเนี่ยให้กดเลขห้ามาอย่างเดียวก็ได้หรือกดรูปหัวใจมาอย่างเดียวก็ได้เข้าใจไหมมึงไม่ใช่มานั่งเฉยๆแล้วฉันจะรู้ไหมว่ามีใครดูฉันแล้วมีปฏิกิริยาหรือเปล่าหรือว่าเขามานั่งดูอะไรวะเนี่ยเข้าใจปะฉันจะรู้ไหมว่ามีปฏิกิริยาตอบรับอะไรไหม เวลาดูมันต้อง active ร่วมกันสิ ใช่ตุบมันไม่สวยตุบมันแสงมันไม่ได้ตุบเนี่ยมันต้องสตูดิโอตุบนี่นะมันต้องลงทุนเป็นล้านน่ะแต่ขณะเดียวกันสตูดิโอ TikTok เนี่ยมัน AI มันช่วยระดับหนึ่งเลยอ่ะตุบเนี่ยมันจะหน้าแบบกูแต่งยังไงมันก็ไม่สวยอ่ะ อ่ะจัดไปนะอย่าลืมนะตุบนะซื้อกันซื้อสินค้าดร.มัลลิกานะวันนี้มีสินค้าที่ขายดีที่สุดนะคะสบู่แดงแก้ฝ้าดร.มัลลิกาซื้อ1ก้อนแถม2ก้อน สบู่ดำแก้สิวดร.มัลลิกาซื้อ1ก้อนแถม2ก้อนซื้อไปให้ลูกให้หลานใช้เลยตัวเองก็ใช้ได้จัดไปเลยค่ะสบู่ดำแก้ผดผื่นคันสบู่แดงแก้ฝ้าแก้ฝ้าแล้วก็หน้ากระจ่างขาวใสอยากใสตรงไหนอยากขาวตรงไหนทาตรงนั้นล้างตรงนั้นถ้าเกิดหน้าอยากขาวล้างหน้าคออยากใสขาล้างคอถ้าเกิดขาหนีบดำจัดไปที่ล้างขาหนีบถ้าเกิดหัวเหน่ามีปัญหาล้างเข่าล้างหัวเหน่าเลยหัวเข่ามีปัญหาก็ล้างถ้าเกิดมันดำเนี่ยจัดไปนะคะสบู่แดงแก้ฝ้าจัดการล้างความหมองความคล้ำได้ด้วยจัดไปนะคะซื้อ1ก้อนแถม2ก้อนจัดไปด้วย นั่งดูอย่านั่งดูเฉยๆกดสั่งซื้อด้วยสั่งซื้อตรงนี้นะคะสั่งไปทักไปทักไปทักไปทีมงานแอดมินมันหลับแล้วล่ะแต่ว่าพรุ่งนี้9โมงเขาจะตื่นขึ้นมาแล้วก็รับ add รับ add รับ add รับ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 ออเดอร์รับยอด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 เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะคะ เข้าไปตรงนี้ต่อไปถ้าเกิดบล็อกเรื่อยๆบล็อกเรื่อยๆบล็อกเรื่อยๆดร.มัลลิกาเนี่ยคงจะต้องเปิดตรงเนี้ยไอ้บ้านเขียวเนี่ย เปิดตรงนี้เลยแล้วแม่งไลฟ์ตรงนี้เลยต่อไปเนี่ยไลฟ์ตรงนี้เลยไลฟ์เนี่ยเพราะฉะนั้น add เข้าไปตรงนี้ add เข้าไปตรงนี้แล้วก็สั่งซื้อของสั่งซื้อของอยากซื้ออะไรก็สั่ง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 แล้วมีของทั้งหมดตั้งแต่หลับจนตื่นมีหมดเลยตรงเนี้ยโอเคนะคะตั้งแต่สบู่ยันยาสีฟันตั้งแต่ยาสีฟันยันบ้านยันรถขายตรงนี้หมดจัดไปเลยค่ะ จัดไปนะคะทุกคนจัดไปเลยค่ะจัดไปเลยค่ะ จัดไปเลยค่ะ อ่ะต่อไปค่ะมาที่ตรงนี้นะคะดร.มัลลิกาหนึ่งใครก็ตามอยู่ดร.มัลลิกาหนึ่งช่วยกดไลค์กดแชร์ใครก็ตามเข้ามาแล้วนะคะ500คนนี้300คนนี้300คนนี้นะคะช่วยกดไปนะคะคนละ5แชร์ส่งไลค์ส่งแชร์ไป5แชร์ด้วยส่งแชร์ไปคนละ5แชร์ค่ะส่งแชร์ไปคนละ5แชร์เพื่อนเพื่อนแม่แม่เขาจะได้รู้ว่าอยู่ตรงนี้นะคะบางคนเนี่ยเขางกงกเงินเงินทำไม่ถูกตอนนี้แม่บ้านพม่าก็นอนกันไปหมดแล้วใช่ไหมไม่มีใครช่วยมา search ดูให้อ่ะ กดไปค่ะทุกคนมา แล้วอีนี้มันปักตะกร้าได้หรืออ๋อปักตะกร้ายังไม่ได้ อีร้านที่ไอ้ดร.มัลลิกาหนึ่งปักตะกร้ายังไม่ได้ด้วยมึงทำไงดีวะ อ๋อมันยังไม่ปล่อยตะกร้าให้เพราะว่ายังไม่ครบเดือนมันยังไม่ปล่อยตะกร้าให้นะคะปักตะกร้ายังบ่ได้เนอะ ปักตะกร้ายังบ่ได้ดีแล้วอ่ะโอเคจัดไปค่ะ จัดไปค่ะจัดไปค่ะอ่ะซื้อของตรงนี้นะคะซื้อของตรงนี้ก่อนซื้อของตรงนี้นะคะเปิดมาแล้วซื้อของตรงนี้เลยนะคะซื้อของตรงนี้เลยนะคะไปที่นะคะมหาสุขช็อปนะคะไปที่มหาสุขช็อปนะคะไปที่มหาสุขช็อปโอเคจัดไปนะคะส่วนอันนี้ เป็นอันที่เราเปิดใหม่ยังเปิดตะกร้าไม่ได้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปใช้ TikTok 7นะคะวันพรุ่งนี้เราจะไปดร.มัลลิกา7นะคะ TikTok ดร.มัลลิกา7 TikTok ดร.มัลลิกา7พรุ่งนี้จะใช้ช่อง7นะคะแต่ตอนนี้ใช้ช่องดร.มัลลิกา1ให้ทุกคนรู้จักช่องดร.มัลลิกา1ก่อนโอเคนะคะทุกคน เนาะเราต้องใช้ว่าจิกเมื่อกี้ไม่มีใครเตือนกูเลยเราต้องเอ้ยจิกจิกไปเลยเจ๊จิกไปเลยจิกเลยจิกหัวมันเลยจิกจิกเลยจิกเลยเราต้องใช้คำว่าจิกหรือไม่เราก็ต้องใช้คำว่า fierce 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 เราต้องใช้คำว่า fierce มันเลย fierce มันเลย fierce ไปเลย fierce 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 ไปเลย ตุบเลยตุบเลยเจ๊ตุบเลยตุบมันเลยตุบมันตุบตุบ ต่อไปเราใช้คำว่าจิกภาษาพวกนี้จิกไม่ได้จิกไม่ได้อ่ะจิกไม่ได้เอาอะไรอีกจิกไม่ได้อะไร จิกไม่ได้ไม่ใช่อีกาใช้ภาษาอะไรอีกอ่ะใช้ว่าอะไร ไม่ได้หรอกจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรจะส่งเสริมให้ใครกระทำความรุนแรงหรอกแต่แค่ฉันทำการแสดงแค่นั้นเองเมื่อกี้ทั้งหมดเป็นการแสดงนะคะถ้าเกิดใครถือสาดิฉันจะฟ้องนะคะ ทั้งหมดเป็นการแสดงนะคะถ้าเกิดใครถือสาดิฉันจะฟ้องค่ะ ค่ะทั้งหมดเป็นการแสดงค่ะถ้าเกิดใครถือสาอีเจ๊จะฟ้องนะคะกูบอกเลยนะคะ สวัสดีทุกคนอ๋อหยุมหยุมเจ๊หยุมหัวมันเลยหยุมหยุมไปเลยอ๋อหยุมหัวได้ไหมหยุมหยุมมันเลยเจ๊หยุมมันเลยหยุมเลยหยุมหัวมันเลยหยุมหัวมันเลยร้องเพลงคแมอยู่ในที่ของประเทศไทยมันก็หยุมหัวมันหยุมเย้หยุมหยุมไปเลยหยุมเลยหยุมหยุมเลยเราใช้คำว่าหยุมหัวโอเคหยุม ใช้คำว่าหยุม ใช้คำว่ามัม แม่งมัมอะไรว่ามัมจกมกอะไร ใช้คำว่ามัมมัมแปลว่าอะไร หยุมก็ได้แล้วตุรีบุยอ๋อตุรีบุยจริงตุรีบุยไม่ได้ตุรีบุยมันรุนแรง ตะลุยบุยเนี่ยมันคือยุทโธปกรณ์มันต้องมีเครื่องกระสุนตะลุยบุยนี่มีเครื่องกระสุนนะมึงตะลุยบุยเนี่ยถ้าเกิดตะลุยบุยแปลว่ามีเครื่องกระสุนนะมึงตะลุยบุยไม่ได้เพราะเดี๋ยวอีเจ๊กูเข้าใจผิดแม่งพกยุทโธปกรณ์ขึ้นไปบนปราสาทตะเมินทมเดี๋ยวมันซวยอีกตะลุยบุยเนี่ยแปลว่าต้องมีเครื่องกระสุน <coughs> จัดไป ตอนนี้กู ออกศึกเมื่อกี้แต่ออกศึกชกมวยเมื่อกี้ทีนี้กูเลยร้อนเลยทีนี้ร้อนแล้วกูเครื่องร้อนแล้วเนี่ย เครื่องร้อน โอ้เมื่อกี้ไม่น่าพลาดเลยว่ะเราไม่น่าจะใช้คำว่าตบเลยนะเราไม่น่าใช้คำนั้นเลยคือมันเป็นการส่งเสริมการกระทำรุนแรงผิดกฎแน่นอนอยู่แล้วไม่ได้นะคะคือใครจะไปขอโทษนะคะทุกคนเราจะไป ตะแลบแก๊ปก็ไม่ได้ตะแลบแก๊ปเนี่ยมึงต้องมีเครื่องเคราอะถ้ามึงตะแลบแก๊ปเมื่อไหร่ต้องมีเครื่องเครา ตะแลบแก๊ปก็ไม่ได้จกตาก็ไม่ได้แม่งเดี๋ยวมันจกจริงอีกนะมันไปจกจริงขึ้นมาไม่ได้ หยุมมันเลย เราก็เปลี่ยนเป็นไปโอเคนะคะส่งเสริมการหยุมค่ะเราจะไม่ส่งเสริมการทำกระทำรุนแรงนะคะแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยนะคะมาเหยียบถิ่นนะคะของเราแล้วก็ไปร้องเพลงชาติมึงอยู่ในพื้นที่ปราสาทกูเราก็จะต้องหยุมมันค่ะเจ๊เดี๋ยวเราหยุมมัน เอาแค่หยุมแล้วอีเจ๊สลิมกูเนี่ยเขาก็ค่อนข้างซื่อซะด้วยสิถ้ากูพูดคำว่าหยุมมันก็จะหยุมนะมันจะไม่แรงอ่ะ วันก่อนมีเจ๊สลิมไป วันก่อนเจ๊สลิมไปจังหวัดสุรินทร์ สุรินทร์หรือสระแก้วนะสระแก้ววันก่อนเจ๊สลิมแถวจังหวัดสระแก้วไปถือป้าย เจ๊สลิมแถวสระแก้วไปถือป้าย ไปถือป้ายแล้วป้ายนั้นเนี่ยเขียนว่า แล้วก็เอาป้ายหนีบไป กลัวพวกทหารน้อยมันเห็นเอาป้ายพับพับพับเรียบร้อยก็หนีบไปแล้วก็บอกว่า ไปไล่อีตุ้งติ้ง ไปไล่อีตุ้งติ้งแล้วก็ไปให้กำลังใจแม่ทัพภาคที่สองแล้วก็อีพวกทหารน้อยตำรวจน้อยแถวนั้นเนี่ยก็นึกว่าอีเจเจพวกนี้เป็นแม่ยกเสื้อแดงไปให้กำลังใจท่านนายกสิงตึงซึ่งเดินทางไปลงพื้นที่ตอนที่ไป นะคะทำความเข้าใจกับท่านแม่ทัพสองอ่ะจำได้ไหมนั่นแหละปรากฏว่าเจสลิมเขาก็ไปกันจากนั้นมาปุ๊บนะคะ เจสลิมเขาก็ คุณเจเจกูนี่แหละแต่ละคนเนี่ยเขาก็ไปแล้วก็เขาก็พอมาถึงปุ๊บ <laughs> กูขำมากเลยพอมาถึงปุ๊บ พวกทหารน้อยบอกว่าเอาแม่แม่รอรับนายกใช่ไหมครับมาให้กำลังใจแม่ทัพสองตำรวจก็เลยให้ยืนนะคะให้กำลังใจนายกหรือให้กำลังใจแม่ทัพสองเนี่ยก็ไม่เป็นไรจากนั้นปุ๊บนายกมามึงนายกเดินมาปุ๊บนะคะตำรวจเขาก็ไม่กันเพราะนึกว่าเจ๊พวกนี้เขาเป็นคณะให้กำลังใจแม่ทัพสองอยู่แล้วให้กำลังใจนายกอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอมาถึงปุ๊บอีเจ๊ เอาป้ายที่เตรียมมาชูขึ้น ออกไป <laughs> ชูใส่หัวอีตุ้งติงออกไปอีตำรวจน้อยวิ่งเข้าไปไหว้เลยอ่ะตำรวจน้อยกับทหารน้อยมันวิ่งไปไหว้เลยไหว้ว่า คุณแม่ครับกำลังมันเลยออกไปออกไปอีนี่อีขายชาติออกไปอย่างเงี้ย อีทหารน้อยมันวิ่งไปคุณแม่ครับผมขอร้องละไม่งั้นผมอ่ะโดนไล่ออกแน่นอนเลยอีเจ๊แม่งพับเลย พับกระดาษม้วนเลยกลัวทหารน้อยโดนไล่ออก คือมึงเข้าใจไหมคือเป็นคนดีอ่ะเจ๊สลิมเราอ่ะขนาดจะไปไล่นายกนะ แม่งพอตำรวจกับทหารน้อยอ่ะตำรวจหล่อบอกต่อด้วยกับทหารหล่อบอกต่อด้วยวิ่งมาไหว้อ่ะคุณแม่ครับขอร้องละครับไม่งั้นเดี๋ยวผมเนี่ยต้องโดนขังเดี่ยวแน่เลยอีเจ๊แม่งกลัวทหารน้อยโดนขังเดี่ยวอีเจ๊แม่งม้วนกระดาษแล้วก็พับหนีบเลยอ๋อก็ได้ก็ได้โอเคแม่งหนีบไปอย่างเงี้ย หนีบไปอย่างเงี้ย แล้วก็ให้กำลังใจแม่ทัพนะคะให้กำลังใจแม่ทัพนะคะส่วนป้ายที่ไล่นายกเอวออกไปเนี่ยแม่งหนีไว้ในจกกะแลทำไมล่ะใจดีกลัวทหารน้อยโดนขังเดี่ยว กลัวตำรวจน้อยอนาคตหมดกลัวตำรวจน้อยโดนย้าย อีเจแม่สลิมเราเนี่ยแม่งใจดีมากอะนึกออกไหมขนาดจะไปไล่นายกแม่ง ยังไปสงสารตำรวจน้อยทหารน้อยอีกอะ เพราะฉะนั้นอีตุ้งติ้งเนี่ย มันเนี่ยโชคดีตรงที่ว่าเจ๊สลิมอย่างพวกเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่กระทำความรุนแรง เป็นคนที่แม้เราจะปากร้ายแต่เราใจดีเราเป็นคนดีโดยสันดานเราไม่ได้เป็นคนชั่วโดยสันดาบนึกออกไหมเราเป็นคนดีโดยสันดาบเราไม่ได้ชั่วโดยสันดานเหมือนพ่อง มึงตอนนี้ตี 1แล้วมีคนเข้ามาที่ TikTok 1มีคนเข้ามาที่ TikTok 1 700 คนแล้วก็มีคนอยู่ในตูบ539 คน ทุกคนใครที่อยู่ TikTok นะใครอยู่ที่ดร.มัลลิกา1ใครอยู่ TikTok ดร.มัลลิกา1นะคะตอนนี้มันยังติดตะกร้าไม่ได้แต่เราไม่ขายของแล้วตอนนี้ใครอยากได้อะไรก็ค่อยไปหาซื้อเอาเองก็แล้วกัน <laughs> ใครอยากได้แล้วก็ไปหาซื้อเอาเองนะเราจะไม่ติดตะกร้าแล้วตอนนี้มันติดตะกร้าร้านนี้ยังติดตะกร้าไม่ได้เพราะว่าเปิดมายังไม่ครบเดือนเลยดร.มัลลิกา1ไม่ติดตะกร้าอยากได้อะไรก็ไปหาซื้อเอาเองนะตามนั้น ทีนี้พูดกันเต็มที่เลย บางคนก็บอกว่าแม่ก็ติดตะกร้าอยู่นั่นแหละเอ้ากูเกิดมาเป็นแม่ค้าเนาะกูเป็นแม่ค้าที่มีความรู้เรื่องการเมืองนิดหน่อยกูไม่ได้เป็นนักการเมืองที่มีความรู้เรื่องการค้าขายกูเป็นแม่ค้าที่รู้เรื่องการค้าขายกูไม่ใช่กูเป็นแม่ค้าที่รู้เรื่องการเมืองแค่เล็กน้อยเพราะฉะนั้นให้กูขายของสิถ้ากูขายถ้าดร.มัลลิกาไม่ขายของมึงคิดว่ากูจะได้มีสิทธิ์มานั่งพูดอยู่ตรงนี้ไหมป่านนี้กูต้องไปนั่ง featuring กับผัวแล้วสิ ที่เขาปล่อยให้มานั่งพูดเพราะว่ากูขายของเข้าใจยังพวกมึงนี่ไปไม่เป็นเลยที่กูได้พูดทุกวันนี้เพราะเขานึกว่ากูขายของเข้าใจยัง แล้วถ้าเกิดกูเนี่ยไม่มานั่งขายของมึงคิดว่าผัวกูจะให้มากูมาพูดไหมมึงลองคิดซิคิดใช้หัวคิดหน่อย คิดสิคะคิด ถ้าไม่นั่งขายของไม่นั่งปักตะกร้าออเดอร์ไม่ออกมึงคิดว่าผัวที่ไหนจะให้มานั่งฟาดจลิงฟาดจลิงอยู่ตรงนี้ไม่มีผัวที่ไหนก็ให้มานั่งฟาดคนอื่นอยู่ตรงนี้หรอกแม่ มีคนบอกว่ากามาเองกับมือพลาดที่สุดในชีวิตผมละ กาพรรคประชาชนพม่า <laughs> พรรคประชาชนพม่าเนี่ยเป็นพวกส้มสีเลือด ดร.มัลลิการู้มาตั้งแต่สมัยอิธนาทวยเนี่ย นะยืนอยู่หลังเวทีอีเสื้อแดงอ่ะตอนสมัยเผาบ้านเผาเมืองอ่ะอีธนาทวย แล้วก็อีธนาทวยหนึ่งแล้วก็อีปิยะอวยหนึ่งทั้งหมดอ่ะแล้วก็รวมทั้งอีทุตาตอมแต้มอีโนบิตะ เลขาธิการพรรคใส่แว่นตาหนาที่โดนอาเปหิออกจากวงการการเมืองไปแล้วอ่ะอีสามตัวนั้นที่ทำหนังสือฟ้าเดียวกันมา หนังสือล้มเจ้าเนี่ยมันทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้วหนังสือล้มเจ้าเนี่ยมันทำมาตั้งแต่สมัยมันไปแดก มันไปแดกตับอีปีดีมา มันไปเรียนธรรมศาสตร์แล้วอาจารย์ธรรมศาสตร์ก็ไปปลูกฝังมันให้ไปเนี่ยเอาลัทธิปีดีที่ธรรมศาสตร์ มหาลัยธรรมศาสตร์นี่นะฉันจะบอกให้เด็กๆนักเรียนนักศึกษาฉันจะบอกให้นะมหาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะ นั่นน่ะเป็นวังเก่า มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตรงนั้นเป็นวังหน้าเป็นที่ดินของเจ้าไม่ใช่บ้านอีปีดีมึงเอาโดมไปอยู่ตรงนั้นเสร็จแล้วก็เอา นะคะรูปปั้นปีดีไปยืนไหว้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 มึงไหว้อีปีดีมึงรู้ไหม รูปปั้นปีดีที่มึงไหว้อ่ะ มันสร้างขึ้นมาใหม่ ขณะเดียวกันเนี่ยที่ดินที่พวกมึงหลับๆตดๆกันอยู่ตรงนั้นเรียนหนังสือหนังหากันอยู่ตรงนั้นตรงท่าพระจันทร์น่ะนั่นคือบ้านของพระเจ้าอยู่หัวสมัยรัชกาลต่างๆตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1ตรงนั้นเป็นวังหน้าแล้วก็ศิลปากรก็เป็นบ้านของพระเจ้าอยู่หัวสมัยรัชกาลที่1สมัยก่อนสมัยตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์เลย ตั้งแต่สมัยเนี่ยพระเจ้าตากสินอยู่ฝั่งอีกฝั่งนึงเนี่ยตอนสมัยนู้นเลยตั้งแต่สมัยนู้นเลยพระรัชกาลที่1ตอนสมัยที่ท่านไปรบทัพจับศึกก่อนที่จะมาเป็นรัชกาลที่1อ่ะท่านเนี่ยเป็นแม่ทัพของสงครามเก้าทัพเรามีแผ่นดินอยู่ทุกวันนี้อ่ะก็เพราะว่าพระเจ้าตากสินแล้วก็รัชกาลที่1แล้วก็ย้อนไปสมัยอยุธยาอีกอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามแต่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกรณีที่ธรรมศาสตร์เนี่ยที่มึงไปไหว้ปีดีเนี่ยไม่ใช่อีปีดีไม่ใช่เจ้าของที่มึงหลับๆตดๆเรียนหนังสืออยู่ตรงนั้นเนี่ยกลับไหว้อยู่ตรงนั้นน่ะนั่นน่ะเจ้าของที่ดินคือบรรพบุรุษของไทยแต่โบราณนั่นคือรัชกาลที่1จ้ะต้นรัตนโกสินทร์คือรัชกาลที่1สถาบันบูรพกษัตริย์จ้ะ นึกออกใช่ไหมจ๊ะและขณะเดียวกันเนี่ยธรรมศาสตร์เนี่ยนะคะก็คือกูไม่รู้อาจารย์รุ่นไหนบ้างอะแล้วทีนี้อาจารย์แก่ๆเนี่ยนะคะที่ก็เรี่ยวแรงไม่ค่อยมีไม่ได้กินน้ำมันอะโวคาโดของดร.มัลลิกาไงมันก็เลยกระดูกกระเดี่ยวเรี่ยวแรงไม่ดีก็เลยเนี่ยมีการสู้พวกอาจารย์ที่มันเนี่ยไปศรัทธาลัทธิปีดีไม่ได้ไปสู้อาจารย์ปิยะอวยไม่ได้อีปิยะอวยอะอีปิยบุตรอะนะอีปิยบุตรอะมันก็เป็นอาจารย์เหมือนแบบ มันเป็นอาจารย์แบบว่าเหมือนจบมาจากเมืองนอกใหม่อันนี้เนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็ไปสอนในตำราของฝรั่งเศสสอนในสิ่งที่แบบตำราฝรั่งเศสคืออะไรรู้ไหมตำราฝรั่งเศสเนี่ยคือ อย่างนี้เลยตำราฝรั่งเศสคือปฏิวัติฝรั่งเศสมันก็ไปอ่านตำราปฏิวัติฝรั่งเศสมาเลย นะคะฉันไม่อยากจะพูดว่าปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างไม่อยากจะพูดมึงไปศึกษากันเอาเองอ่านหนังสือค่ะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามแต่เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เด็กธรรมศาสตร์เนี่ยรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเนี่ยไปเนี่ยนะคะหลงผิดเป็นชอบ หลงผิดเป็นชอบประชาธิปไตยที่บรรดาพวกอาจารย์ที่ขี้หมาขี้หมา 3-4 กองแถวแถวธรรมศาสตร์บางคนเนี่ยนะคะสั่งสอนมาเนี่ยไม่เป็นสิ่งที่ถูกต้องเลยไม่ใช่ประชาธิปไตยแบบนั้นคือคอมมิวนิสต์ ไม่ใช่เป็นการสอนแบบประชาธิปไตยประชาธิปไตยจะต้องยอมรับเสียงส่วนใหญ่ ขณะเดียวกันก็ต้องฟังเสียงส่วนน้อยถึงแม้ว่าจะมีมติจากเสียงส่วนใหญ่แต่จะต้องรับฟังเสียงส่วนน้อยแต่อันนี้พวกมึงอะแยกดีแยกชั่วไม่ออกแต่พวกมึงเนี่ยปรากฏว่านะคะไม่ว่าใครต่อต้านความคิดมึงมึงก็บอกว่านะคะคนนั้นเนี่ยเป็นศัตรูเป็นศัตรูทางความคิดเป็นศัตรูทางความคิดแล้วก็ไม่ได้มีการยอมรับเสียงส่วนน้อยหรือส่วนใหญ่แต่พวกมึงเนี่ยเอาตัวเองเป็นใหญ่นั่นเป็นแบบระบบคอมมิวนิสต์เข้าใจไหมคะไม่ใช่ระบบประชาธิปไตย โอเคนะคะ ตามนั้นค่ะมีคนเข้ามา แซะดร.มัลลิกาว่าไม่หลับไม่นอนนะยายโอ้รุ่นดร.มัลลิกาอายุประมาณนี้แล้วกูไม่หลับไม่นอนแต่กูแข็งแรงสามารถที่จะฟาดพ่อฟาดแม่ฟาดยายมึงได้เนี่ยมึงก็ต้องรับยกมือแล้วก็ไหว้กูแหละกราบตีนกูสี่สามทีโอเคนะคะศรัทธาเธอจะเกิดผล โอเคนะคะค่ะหน้าดร.มัลลิกาถ้าเกิดสวยขนาดนี้สะโพกขนาดนี้หน้าตาขนาดนี้แล้วมึงบอกเรียกดร.มัลลิกาไหมว่ายาย ขออนุญาตเข้าไปดูหนังหน้าแป๊บหนึ่งนะวายโทษนะน้องหน้าก็คอสั้นนะคะกระดอกกระเดี้ยเตี้ยเตี้ยต่ำขนาดนี้เนี่ยอย่ามาแซะดร.มัลลิกาเลยค่ะหน้าก็ก้อคอก็สั้นทุกอย่างสั้นไปหมดอีสึงตึง อย่าคิดลิอาจในการที่จะมาประชาดากับดร.มัลลิกาค่ะและถ้าเกิดรุ่นดร.มัลลิกากูเนี่ยนะคะตีหนึ่งกูนั่งพูดนั่งพูดนั่งพูดเนี่ยมึงอยากดูมึงดูค่ะไม่อยากดูมึงเอาหัวมือสไลด์ก็ออกไปค่ะเข้าไปดูโปรไฟล์เห็นหน้าก็ก้อคอก็สั้นเนาะนี่แหม มึงนี่นะดูหนังหน้ากูก่อนถ้าเกิดว่าคนเนี่ยตีหนึ่งหนังหน้าดีขนาดนี้แล้วก็นั่งพูดนั่งพูดไม่อยากดูเนี่ยสไลด์ไปเพราะดร.มัลลิกาเป็นหนึ่งในจำนวน55ล้าน account ใน TikTok มึงไม่สนใจมึงไม่ชอบไม่อยากฟังมึงออกไปค่ะไปนั่งขี้แล้วก็ตดตดแล้วก็ตดแล้วก็หลับไปเลยนั่งขี้แล้วก็ตดตดแล้วก็ตดตดตดนั่งหลับตดตดแล้วก็จนกว่าจะตุยไปอ่ะ แหมอีส้นตีน วันหลังเวลาจะแอลสาวเนี่ยมึงดูก่อนเวลาจะแอลสาวเนี่ยดูสารรูปตัวเองก่อน สารรูปตัวเองสารเลวขนาด